ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามา ทำความรู้จักกันเข้ามาทักทายกันเข้ามาพูดคุยและสนทนากันแบบยาวๆทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะครับวันนี้ก็ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะ เครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น มีเทพศาสตราของหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็หลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ ก็วันนี้ก็จะ ได้นำเอานะครับความหลากหลายนะครับของ มีเทพศาสตราของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ ก็ เนื่องจากว่าแต่ละคลิปแต่วิดีโอนะครับก็มี หลากหลายจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งและมีดหลวงพ่อกันนะหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับก็ จะค่อยๆทยอยนะครับมาให้ท่านได้รับชมนะแต่ส่วนใหญ่ก็ ที่ผมได้เอามาทำคลิปก็จะเน้นหนักไปทางมีดหลวงพ่อเดิมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เนื่องจากว่า ผมเองนี่ก็ได้เขาเรียกว่าเก็บนะครับนะ รวบรวมหรือว่าสะสมมีดหลวงพ่อเดิมนั้นเอาไว้ค่อนข้างที่จะมากกว่าหลวงพ่ออื่นๆนะครับนะ ก็ต้องเรียนทุกท่านให้ทราบด้วยนะครับนะเพราะเนื่องจากว่าผมเองนี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมเอางี้ดีกว่านะครับนะ เพราะว่ามีความ ชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับมากกว่าหลวงพ่ออื่นๆนะ ต้องต้องเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับอย่างนี้นะ ผมเองนี่เป็นคนที่มีความชื่นชอบนะครับตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วว่ากันง่ายนะครับนะมีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านนะ ก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาทักทายเข้ามาเยี่ยมเยือนนะครับแฟนคลับทุกๆท่านอย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชม เมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่า ท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะ ก็กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ อ่าก็ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและก็คำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้นั่นก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีฟังดูแล้วมันจะดีนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ และก็ที่ยิ่งกว่านั้นนะครับก็เป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ นะก็เนื่องจากว่าคนที่ถามเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะปักธงเอาไว้เพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเกิดว่าไปตอบอย่างอื่นนะไปตอบคำอื่นนี่ก็จะไปเป็นปัญหานะครับอันนี้แหละครับก็จึงได้เรียนไว้ว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ และที่สำคัญนะครับผมเองก็ไม่อยากที่ต้องไปละเมิดนะครับนะไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์นะ ก็คือมีดของท่านอื่นนะ จริงๆถ้าเป็นเซียนอย่างมืออาชีพนะครับเซียนเซียนมืออาชีพนี่ก็ นะครับก็จะไม่ได้ไป เขาเรียกว่าตอบ สิ่งเหล่านี้ให้กับใครนะยกเว้นเป็นเซียนมือสมัครเล่นประมาณนี้นะครับนะ ก็ จะไปเที่ยวตอบนะครับของเขาไปทั่วประมาณนี้นะ เอาล่ะครับก็วันนี้นะครับจะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะ ก็ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้เก็บและรวบรวมนะ ก็ต้องบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองนะครับมาเป็นอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้หรือว่าจะเป็นมีดด้ามงาฝักงาหรือด้ามงาฝักไม้ก็ตามนะ ก็ล้วนแต่เป็นมีดที่ ผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างดีพอสมควรนะครับนะ เอาล่ะวันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะหรือเรียกว่าเป็นควานช้างนะครับขนาดใหญ่นะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของท่านนะ มาให้ท่านได้รับชมเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะครับนะ เล่มนี้ก็นะครับเป็นมีดด้ามไม้นะฝักไม้นะก็ มีความยาวนะครับเฉพาะใบก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด นิ้วนะรวมด้ามฝักก็ สิบห้าสิบหก นิ้วประมาณนี้ นะครับนะเป็นมีดควานช้างที่ เออเขาเรียกว่าในยุคต้นๆนะครับนะ ซึ่งนิยมกันมากเลยทีเดียวนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากอันนี้ดีกว่านะ แม้ก็จะนะครับตรง นี่นะครับเป็นเชือกนะเป็นเชือกที่รัดฝักนะครับนะ ส่วนกันก็จะเป็น โลหะนะครับนะธรรมดานี่แหละนะนะเป็นมีดบ้านๆนะครับเป็นมีดชาวบ้านนะ ที่ได้มาจากบ้านๆทั้งนั้นเลยนะครับนะที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับได้มาแบบไหนก็จะอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับนะจะไม่ได้ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ อ่าก็คือรักษาความเป็นธรรมชาตินะครับความเดิมๆเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับนะทุกเล่มเลยนะ อ่าที่สำคัญก็อย่างที่บอกนะครับมีดที่ ที่ผมคัดเลือกเข้ามาก็ล้วนแต่เป็นมีดที่ ยังมีความสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นฝักจะเป็นด้ามจะเป็นใบก็ดีนะถือว่า ยังมีองค์ประกอบครบถ้วนอยู่นะครับนะเอาล่ะเมื่อชมในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับก็ลองไปดูในส่วนของภายในนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นศิลปะนะครับนะเป็นช่างชาวบ้านนะครับนะการตอกลายน่องสิงนะ เป็นน่องสิงที่ ไม่เหมือนใครนะครับนะ แล้วก็คน มองไม่ ขาดนะครับก็คิดว่าเป็นช่างชิมนะครับจริงๆไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับส่วนสันมีดก็เรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะครับนะ อ่านี่นะครับทั้งสองด้านนะครับนะทั้งสองด้านเรียกว่าตอกลาย เอาไว้ค่อนข้างที่จะ คมชัดลึกนะครับนะ อ่านี่แหละเขาเรียกว่าศิลปะของช่างยุคต้นนะครับนะของช่างชาวบ้านนะ พูดถึงช่างชาวบ้านเนี่ยหลายท่านก็เกิดการลังเลเอะอะสงสัยอยู่นะครับเอนะครับนะก็คือ เขาเป็นใครมาจากไหนประมาณนี้นะจริงๆช่างในยุคต้นเนี่ยจะไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้นะครับที่เราได้รู้จัก ที่ผมได้เรียนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่าง ชิมนะครับช่างซ้อนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างยุคกลางทั้งสิ้นนะ ก็คือเป็นลูกเป็นหลานของช่างชาวบ้านนะครับนะเป็นช่างยุคต้นว่ากันง่ายนะเป็นลูกเป็นหลานของช่างยุคต้นนะ แต่ช่างยุคต้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ระบุชื่อไว้สักคนเดียวเลยนะอันนี้ก็เรียนเอาไว้นะครับนะ ส่วนใหญ่ที่ได้กล่าวไปนะครับที่เราได้รู้จักในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นช่าง เป็นลูกเป็นหลานของช่างของช่างชาวบ้านทั้งหมดนะครับนะอยู่ในเขตอำเภอพยุหคีรีนี่นะจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ อ่านี่นะครับมีดเล่มนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเรียกว่าเต็มไปด้วยคราบไคลนะ อ่าเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับเดี๋ยวก็ ค่อยๆดึงนะครับนะค่อยๆดึงออกมานะ ให้ท่านได้รับชมนะครับก็เนื่องจากว่า ในแต่ละคลิปจะใช้เวลานะครับก็คือสั้นๆในการทำนะ อ่านี่นะครับนะลองชมดูนะครับลองชมดูด้วย สายตานะครับอันแหลมคมของท่านดูก่อนนะ เมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรกันนั่นแหละครับก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะก็ ติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า